สวัสดีค่ะ พบกับแคปชั่นมัดคลิปนี้นะคะ จะเป็นคำคมให้แง่คิดค่ะ รวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คำคมนะคะ ตามมาได้เลยค่ะ อย่าคาดหวังกับสิ่งมีชีวิต อย่ายึดติดกับสิ่งที่ไม่มีวันสลาย อย่ายอมแพ้หากเรายังมีลมหายใจ อย่าหลงระเริงกับใจคนโลเล บางอย่างแค่คิดก็มีความสุข บางอย่างคิดแล้วสนุกก็คิดกันไป บางอย่างคิดแล้วทุกข์จะคิดทำไม ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร แต่อยู่ที่ใจเราคิดไปเอง จงฝากชีวิตไว้กับสติและปัญญา อย่าฝากไว้กับโชคชะตาที่มองไม่เห็น อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ อย่าแคร์สายตาใครๆ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ คนอื่นไม่ให้โอกาสเรา ยังไม่เท่ากับเราที่ไม่ให้โอกาสตัวเอง กระจกไม่เคยดูถูกใคร มีแต่คนที่มั่นใจที่ดูถูกตัวเอง คนที่มีค่าคือคนที่ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ไม่ใช่คนอื่นอยากให้ทำ อย่าเป็นคนเก่งที่ไม่มีน้ำใจ จงเป็นคนทั่วไปที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัว ใครจะดูถูกเราก็ปล่อยเขาไป แต่ท่องให้ขึ้นใจว่าเราจะไม่ดูถูกตัวเอง ชีวิตเกิดมายังไม่สายเกินไปที่จะทำในสิ่งที่ตนฝัน คนที่ไม่เคยหิวคือคนที่ไม่ซาบซึ้งในรสของความอิ่ม อย่ายอมแพ้ถ้ายังไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่ เหตุผลของคนคนหนึ่งอาจไม่ใช่เหตุผลของคนอีกคนหนึ่ง จงยินดีกับสิ่งที่ได้มาและยอมรับกับสิ่งที่จะต้องเสียไป คนเราไม่ได้เก่งไปซะทุกอย่าง จงสนุกกับงานที่ได้ทำ ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของที่ได้รับ แต่ขึ้นอยู่กับมุมมองที่มีต่อสิ่งของนั้นต่างหาก ความสำเร็จนั้นจะได้มาด้วยความพยายามและการให้เวลา ความรู้สึกที่แย่ที่สุดคือคุณรู้สึกทุกข์และคิดอ้างว้างไปเอง เพื่อนกินไม่ใช่เพื่อนตาย อนาคตวันข้างหน้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร แต่ขึ้นอยู่กับตนเอง ทำให้ถึงที่สุดแล้วหยุดอยู่ที่คำว่าพอ
ขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่ติดตามชมคลิปของมัดนะคะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆของมัดออกมานะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ลาไปก่อนนะคะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ